Cut 2 take 1
เร็วไปหรือว่าช้าไปฮะ
เป็นสองจังหวะไงมันเป็น
Take 2ครับ
ช้าไปใช่ไหมหน้าใช่ไหม
Take 3ครับ
ครับ ตาดีแล้ว ตาจังหวะเมื่อกี้หันเกียร์ดีแล้วแต่ตอนหน้ามันคือ
มันช้า
Take 4
ชื่อนายเล็กใช่ไหมจ๊ะ
เราคือนายเล็กพ่อครัวของท่านดนัยใช่ไหมจ๊ะ
สงสัยท่านดนัยจะยังไม่กลับจากสกอตแลนด์
ครับ ไม่ยิ้มอ่ะ
อ้าว
ต้องยิ้มเนี่ย
ยิ้มค้างไว้ไง
Take 5
ไม่ทราบ
นี่ ทูลท่านดนัยด้วยนะว่าท่านหญิงรัตนาวดีมาเฝ้า
มองที่รัตนาวดีใหม่เดี๋ยวเขาค่อยเรียก ยิ้มยิ้มไม่ต้องแลบลิ้นไม่ต้องเลียปากพร้อม
มันแห้ง
มาพร้อม
ยิ้มไว้พร้อม
Take cut 2 take 6
ชื่อนายเล็กใช่ไหมจ๊ะ
เราคือนายเล็กพ่อครัวของท่านดนัยใช่ไหมจ๊ะ
สงสัยท่านดนัยน่าจะยังไม่กลับจากสกอตแลนด์
รักนั้นเป็นฉันใด ใคร ใครบ้างจะรู้